และกรณีของคุณหมอธนาคารสารคำเนี่ย
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยโดน
ที่พิโลกเนี่ยเขาโดนเรียกปรับทัศนคติพูดง่ายโดนเรียกไปด่า
คือตอนนี้มีหมออีกคนหนึ่งออกมาแฉบอกว่ามีเพจหมออีกคนหนึ่งออกมาแฉบอกว่าที่แกต้องลบโพสต์เดิม
อ๋อ ลายลับอ่ะ
ที่แกต้องลบโพสต์เดิมแล้วต้องมาขอโทษอะไรต่างๆความจริงไอ้คำขอโทษเนี่ยนะ เพื่อนพ้องเขาก็บอกว่าลองอ่านดูเถอะ
ฮะ
จริงๆแกเขียนอย่าง ซ่อนความแสบไว้อยู่ ซ่อนความเฉียบไว้อยู่
พี่ถึกจำได้ไหมว่าแกพูดว่าอะไร
ผมรู้แต่หมายถึงว่าให้ไปอ่านโดยละเอียด
อ่านะ โอเค
แล้วจะดูว่าที่แบบว่าที่แกพูดเหมือนขอโทษอ่ะ
จริงๆมันมีอะไรอยู่ในนั้น
คือก็คือสำนวนอ่ะ
อ่า
แต่หมายถึงว่าอันนี้คือ เสร็จแล้วพอหลังจากแกลบโพสต์แล้ววันรุ่งขึ้นใช่ไหม
ครับ
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยอนุทินก็บอกได้บอกแล้วไม่ให้ไปสอบสวนอะไรเขา
ให้ยุติการสอบสวนซะ
มันแปลว่ามันมีการสอบไงมีการจะเอาผิดแกไปบังคับให้ลบโพสต์ไง
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็มีหมออีกคนหนึ่งก็บอกว่ามาโพสต์ให้ดูบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีลายหลุดแฉบอกว่าคล้ายๆว่ามันมีแบบพวกผู้บริหารนั่นแหละมีพวกผู้บริหารนั่นแหละแบบบังคับให้แกลบโพสต์ใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ผมอ่านแล้ว อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันเละเทะมากของกระทรวงสาธารณสุข แล้วมันสะท้อนปัญหาด้วย มันสะท้อนปัญหาว่าเฮ้ย ที่เราคิดว่ากระทรวงสาธารณสุขมัน เราไม่ได้พูดถึงผู้หมอพยาบาลด่านหน้านะเราไม่ได้พูดถึงผู้บริหารงานซึ่งเขาทำงานหนัก แต่มันเหมือนกับแบบคล้ายๆกับว่า ไอ้ที่มันเละเทะเนี่ยเพราะระบบบริหารด้านบนของกระทรวงเนี่ย มันถูกการเมืองโดยรัฐมนตรีเนี่ยแบบคล้ายๆว่า โดยรัฐมนตรีโดยรัฐบาลโดยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปบี้เขาจนกระทั่งแบบเขาทำงาน ไม่ได้ทำงานอย่างมืออาชีพป่ะ
วางแผนไม่ดีอืม
ไม่ได้ทำงานอย่างมืออาชีพหรือเปล่าใช่ไหม คุณแบบเสร็จแล้วพอเวลามันเกิดเรื่องทางการเมืองคุณก็ไปเกณฑ์ให้เขาออกมาชูป้าย
ให้เขาเอามาโอเค
แล้วมันวิจารณ์กันไม่ได้เหรอ กลายเป็นว่ามันมีพยายามจะทำให้มันมีระดับชั้นมากขึ้นพอมีระดับชั้นมากขึ้นหมอก็ไม่เป็นอิสระในการวินิจฉัยหรือว่ารักษาหรือกำหนดการวางแผนในการรักษาอันนี้ก็เป็นปัญหา
ครับ อ่า อ่า
นิสัยเดียวนิสัยเหมือนนายกเลย
คือผมจะบอกว่าหมอเนี่ย
ใครด่าลับหลังหรือใครด่าอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น
เขาก็อึดอัดหลายเรื่องสำหรับหมอที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในด่านหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขาอึดอัดหลายเรื่องตั้งแต่เรื่องระบบเรื่องอะไรต่างๆเรื่องการบริหารจัดการเรื่อง คุณไม่มีแบบไม่ได้เตรียมทรัพยากรให้เขาคุณไม่ได้อะไรคือตั้งแต่รอบแรกไปให้บอก พอรอบสองรอบสามพอรอบแรกไปเนี่ยคุณประมาทรอบสองรอบสามมาเนี่ยคุณไม่ได้เตรียมอะไรเพิ่มเติมให้เขาเลยการป้องกันอะไรต่างๆหรือว่าคุณ ถ้าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีน หมอพยาบาลก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบวัคซีนก็มาช้าสุดท้ายแล้วความหนักมันไปตกที่แพทย์พยาบาลในพื้นที่เนี่ยที่เขารับด่านหน้าอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นไอ้เขาอยากจะโวยเต็มแก่แล้วแต่ความห่วยของการบริหารทำไมเขาจะโวยไม่ได้ เขาต้องโวยได้สิไอ้ที่มันพุ่งเป้าไปที่อนุทินเนี่ย ก็เพราะเขามีความรู้สึกระบบบริหารของกระทรวงเนี่ยมันแย่ตอนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกอย่างนี้ มันจริงๆเนี่ยมันก็มีคนกระตุ้นว่า ให้หมอออกมาช่วยกันพูดเยอะๆว่าตกลงไอ้ระบบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรระบบบริหารที่มันแย่มันเพราะอะไรการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มันมารวนไปหมดใช่ไหมตั้งแต่แบบคล้ายๆว่าเพราะการบริหารงานแบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นส่วนที่อนุทินก็ต้องรับผิดชอบ
ครับ อืมอ๋อนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าตอนนี้มันมี
ถึงแม้ว่าหลักนโยบายหลักใหญ่ทั้งหมดในแง่ของการจัดหาวัคซีนอะไรต่างๆอันนั้นประยุทธ์ครับ
กับ
อนุทินก็พูดถูกแล้วประยุทธ์แต่ตอนนี้อนุทินพยายามบอกอ๋อ ท่านนายก อะไรแบบนี้คืออะไรก็ท่านนายกท่านนายกละ
คือผมว่าคุณอนุทินเนี่ยมุมหนึ่งก็คงอยากจะบอกว่าเนี่ยปัญหาทั้งหมดส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากท่านนายก
แต่พอวันประชุมครม.เสร็จเนี่ย
แต่ว่าพูดไม่ได้ไง เข้าใจใช่ไหม
ก็กลับมา ก็คือเริ่มภูมิใจไทยก็ไม่กล้าปิดปากแล้ว
นะครับแล้วนั่นก็คือที่มาที่ไปของคำว่ามีแฮชแท็ก save หมอธนาคารขึ้นมานะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งมันก็มองงี้ได้นะพี่ถึกว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันคือลูกน้องเอาใจนายหรือว่านายสั่งลูกน้องให้มาบี้
ใช่ เฮ้ยลูกน้อง
คือพี่ถึกเข้าใจไหมว่า
เอาใจนายโดยนายไม่สั่งมีเหรอ
มี
มันกลายเป็นระบบที่มันมีชีวิตของมันละ
มันมี
มันเป็นระบบที่กลืนกินคนแล้วคือพูดง่ายว่าหมอเนี่ยอย่าไปวิจารณ์ผู้บังคับบัญชาวิจารณ์ระบบอะไรทั้งสิ้น
ใช่ อ่า
ทุกอย่างอยู่เงียบๆไปเหมือนเป็
ครับ
นทหารคนหนึ่งอ่ะ